ครับทีมงานเขยวังหินนะครับพี่น้องครับเลขกำกับยี่สิบห้าสิบนะครับเขยวังหินนะครับ
สองพิรัตมนตรา เทพสมพรนครหลวงจูเนียร์เทพสวรรค์
เขยวังหินนะครับ
จันดีเบิกฟ้าบัวเพชรบ้านทุ่ง ขึ้นสูงสูงลงซาซาก็จะได้หลาย
ครับเขยวังหินนะครับพี่น้องครับยี่สิบห้าสิบนะครับ
หมายหนึ่ง เขยวังหินจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป
เป็นจังไดบอกแล้ว โอ้ ล่ำ
โอ้ลำดาบรุนแรงเลยนะครับพี่น้องครับเขยวังหินนะครับ
ล่ำครับล่ำแน่ เป็นเทียมสวรรค์กับรับหนึ่งหมื่นบาทนะครับเออ เอาครับ กับทางที่มันจะมีบวกที่มันทุ่งรับหนึ่งหมื่นบาทครับผม อ่ะมา โอ้ยสุดยอดสุดยอดปวดเลย อ่ะเอาไปยังไปยังรับแล้วก็แล้วเออ แน่นอนแน่นอน เป็นหมอไฟ